ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนปางหัดสหศาสตร์ค่ะ Welcome all the visitors to ปางหัดสหศาสตร์ School. โรงเรียนปางหัดสหศาสตร์ ตั้งอยู่ที่ สามสิบสี่ หมู่ สอง ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ดำเนินการเปิดการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โรงเรียนมีเขตบริการหลายหมู่บ้าน โดยเฉพาะนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่ไม่สามารถเดินทางไปกลับเพื่อเรียนหนังสือได้ ทางโรงเรียนจึงได้จัดสวัสดิการด้านที่พักให้แก่นักเรียน เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่อยู่ห่างไกลสามารถมาพักได้ มีหมู่บ้านที่มีนักเรียนในเขตบริการ คือ บ้านปางหัด บ้านปางหัดใหม่ บ้านพิทักษ์คีรี บ้านหนองเตา บ้านผาแล บ้านทรายทอง บ้านห้วยกุ๊ก บ้านห้วยปอ บ้านศิลาแดง บ้านผาตั้ง บ้านทรายทอง เป็นต้น ในปัจจุบันได้จัดการเรียนการสอน สาม ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบเก้า คน แบ่งเป็นระดับชั้นก่อนประถมศึกษาจำนวน หกสิบเก้า คน ระดับประถมศึกษาจำนวน สามร้อยสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน และมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบแปด คน ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ โครงการนักธุรกิจน้อยส่งเสริมทักษะอาชีพ สำหรับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมนุม โรงเรียนปางหัดสหศาสตร์ดำเนินงานโดยใช้กระบวนการ เอส พี ดี ซี เอ ในการตรวจสอบการทำงานทุกขั้นตอน โดยใช้แบบ เอ เอ อาร์ โดยกิจกรรมจะเน้นการส่งเสริมอาชีพเป็นหลัก ให้นักเรียนเป็นผู้ประกอบการ ลงมือปฏิบัติทุกขั้นตอน โดยมีครูที่ปรึกษา เป็นผู้สังเกตการณ์ ผู้แนะนำ และให้คำปรึกษา มีกิจกรรมที่หลากหลายตามความต้องการและความสนใจของนักเรียน โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ชุมนุมอาหารและเครื่องดื่ม มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนฝึกการเป็นผู้ประกอบการ ฝึกการทำธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มอย่างง่าย ตามความต้องการของตลาด โดยนักเรียนเป็นผู้วางแผนกิจกรรม การคิดค้นสูตรอาหารและเครื่องดื่ม การวางแผนการขาย การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การคำนวณกำไรขาดทุน ผลที่ได้รับคือ นักเรียนสามารถออกแบบกิจการร้านอาหารและเครื่องดื่มของตนเองได้ มีการให้บริการกาแฟ เครื่องดื่ม และอาหารว่าง ให้แก่ผู้ที่มาเยี่ยมชมโรงเรียน สอง ชุมนุมตัดผมชายตัดผมหญิง มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนฝึกการเป็นผู้ประกอบการ ฝึกการทำธุรกิจร้านตัดผมชายตัดผมหญิงเบื้องต้น โดยนักเรียนเป็นผู้วางแผนกิจกรรม วางแผนการขาย ทำบัญชีรายรับรายจ่าย คำนวณกำไรขาดทุน ผลที่ได้รับคือ นักเรียนสามารถออกแบบกิจการร้านตัดผมชายตัดผมหญิง ให้บริการแก่นักเรียนในโรงเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงประชาชนในชุมชน สาม ชุมนุมผ้ามัดย้อม มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนฝึกการเป็นผู้ประกอบการ ฝึกการทำธุรกิจการทำผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมเบื้องต้น โดยนักเรียนเป็นผู้วางแผนกิจกรรม วางแผนการขาย การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การคำนวณกำไรขาดทุน ผลที่ได้รับคือ นักเรียนสามารถออกแบบผลิตภัณฑ์จากผ้ามัดย้อมเอง นำเสนอแผนการตลาด วางแผนการขายทั้งในรูปแบบหน้าร้านและออนไลน์ สร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง สี่ ชุมนุมทำเล็บและเสริมสวย มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนฝึกการเป็นผู้ประกอบการ ฝึกการทำธุรกิจร้านทำเล็บและเสริมสวยเบื้องต้น โดยนักเรียนเป็นผู้วางแผนกิจกรรม วางแผนการขาย การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การคำนวณกำไรและขาดทุน ผลที่ได้รับ นักเรียนสามารถออกแบบกิจการร้านทำเล็บและเสริมสวย ให้บริการแก่นักเรียนในโรงเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา รวมถึงประชาชนในชุมชน ห้า ชุมนุมเกษตร มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนฝึกการเป็นผู้ประกอบการ ฝึกการทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตร โดยเน้นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนักเรียนเป็นผู้วางแผนกิจกรรม วางแผนการขาย การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การคำนวณกำไรขาดทุน ผลที่ได้รับ นักเรียนสามารถออกแบบแปลงเกษตรแบบผสมผสานของตนเอง ฝึกการเลี้ยงชีพด้วยการทำการเกษตรแนวใหม่ มีผักปลอดสารพิษไว้รับประทานในโรงเรียน สร้างรายได้จากการขายผักและพืชผลทางการเกษตร หก ชุมนุมคาแคร์ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนฝึกการเป็นผู้ประกอบการ ฝึกการทำธุรกิจร้านคาแคร์เบื้องต้น โดยนักเรียนเป็นผู้วางแผนกิจกรรม วางแผนการขาย การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การคำนวณกำไรขาดทุน ผลที่ได้รับ นักเรียนสามารถออกแบบกิจกรรมร้านคาแคร์ ให้บริการแก่นักเรียนในโรงเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา รวมถึงประชาชนในชุมชน เจ็ด ชุมนุมสเต็มศึกษา มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนฝึกการใช้ทักษะทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชน เน้นทักษะทางการคิดและการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ มีผลงานที่สามารถเผยแพร่ได้ เช่น ถังขยะพูดได้ ผลที่ได้รับคือ นักเรียนมีทักษะทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน จนเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ ผลการดำเนินงาน โครงการนักธุรกิจน้อยส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะอาชีพ หนึ่ง นักเรียนมีทักษะในการประกอบอาชีพตามความถนัดและความสนใจของตนเอง ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เกิดกระบวนการคิดและการทำงานร่วมกับผู้อื่น จนสามารถสร้างงาน ผลงาน และผลิตภัณฑ์ได้ สอง นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ มีทักษะชีวิต และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่มีความพร้อมสู่การดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม นักเรียนได้ปฏิบัติตามความถนัดและความสนใจอย่างมีความสุขด้วยการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สี่ นักเรียนมีทักษะในการประกอบอาชีพเพื่อดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สามารถสร้างอาชีพ มีอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนปางหัดสหศาสตร์ค่ะ